สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ลาวพัฒนาของงวดวันจันทร์กันต่อเลยนะครับ ในงวดของวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ แนวทางตัวเลขก็เข้าไปที่ชุดเจาะชุดเน้นนะครับ เข้าไปที่ 45 นะครับ วันนี้ตามแนวทางของงวดวันจันทร์ที่ 8 ธันวาคมนะครับ ในงวดของวันศุกร์ที่ผ่านมาก็เข้าไปที่ตัวเน้นนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะให้ตัวตรงด้วยนะครับ ก็ถือว่าเข้าถือว่าปังนะครับ ก็เข้าไปที่ชุดวินนะครับ ชุดวินชุดนี้นะครับ งวดที่ 15 ในงวดที่ 15 ก็ผ่าน ถือว่าผ่านนะครับ ในงวดที่ 15 เข้าไปที่ 45 ตรงนะครับ ก็ถือว่าเข้าถือว่าปังนะครับ เป็นชุดที่เน้นให้ด้วยนะครับ เน้นให้ 34 กับ 45 นะครับ ในงวดของวันจันทร์นี้ก็ตามกันต่อเลยนะครับ สำหรับแนวทางชุดวินชุดนี้นะครับ ทั้งหมด 15 งวดนะครับ เข้าไป 13 งวด หลุดไป 2 งวดนะครับ ในงวดที่ 16 นะครับ ก็มาลุ้นกันต่อนะครับ วันนี้ก็นำลงให้พร้อมสูตรด้วยนะครับ เพราะว่าแอดอาจจะลงช้าไปสักหน่อยนะครับ แต่ละงวดก็ลงช้านะครับ ในวันนี้ก็ลงให้พร้อมสูตรเลยนะครับ เป็นแนวทางในชุดวินนะครับ เอาไปทำดูต่องวดกันได้เลยนะครับ ส่วนตัวเจาะตัวเน้นก็ค่อยมาเปรียบเทียบดูนะครับ เดี๋ยวจะลงให้ทุกงวดนะครับ ตามต่อนะครับกับแนวทางชุดวินชุดนี้นะครับ ส่วนแนวทางเลขเด่นนะครับ เป็นแนวทางเลขเด่นชุดเก่านะครับ สูตรแรก 8 กับ 9 มาที่เด่น 9 นะครับ สูตรที่ 2 5 กับ 6 มาที่เด่น 5 สูตรที่ 3 5 กับ 6 มาที่เด่น 5 นะครับ เป็นแนวทางเลขเด่น 3 สูตรนะครับ ในงวดนี้ก็ตามเลขเด่นชุดนี้ต่อนะครับ ส่วนชุดเจาะก็เข้าไปที่ 45 นะครับ ในงวดนี้เข้าตรงนะครับ ในงวดของวันจันทร์ก็เข้าไปที่ 8998 นะครับ แต่ว่าชุดเจาะชุดวางให้ไม่ถูกนะครับ ในงวดของวันศุกร์นะครับ วางเด่นไปที่เด่น 6 เด่น 5 เด่น 4 นะครับ มาที่เด่น 5 มาที่เด่น 4 นะครับ ชุดเจาะก็เน้นไปที่ 34 กับ 45 นะครับ เข้าไปที่ 45 ตรงนะครับ 55 ก็มาอยู่ข้างหน้านะครับ 14 มาอยู่ตรงกลางนะครับ ในวันนี้ก็เข้าไปที่ 45 ตรงนะครับ ก็ถือว่าเดินดีต่อนะครับสำหรับแนวทางในชุดวินชุดนี้นะครับ ในงวดของวันจันทร์นี้ก็ตามกันต่อนะครับ มาดูที่แนวทางเลขเด่นในงวดของวันจันทร์กันต่อเลยนะครับ เด่นสูตรแรกได้เด่น 2 กับเด่น 3 เด่นสูตรที่ 2 ได้เด่น 5 กับเด่น 6 เด่นสูตรที่ 3 ได้เด่น 2 กับเด่น 3 ชนกัน 2 สูตรอีกงวดแล้วนะครับ เด่น 2 ตัว 3 สูตรนะครับ สูตรแรกเด่น 2 กับเด่น 3 เด่นสูตรที่ 2 เด่น 5 กับเด่น 6 เด่นสูตรที่ 3 เด่น 2 กับเด่น 3 นะครับ ในงวดนี้ก็ขอให้เดินดีต่อนะครับแนวทางเลขเด่น แนวทางชุดวางของงวดวันจันทร์ที่ 8 นะครับ เด่น 2 กับเด่น 3 นะครับ เด่น 6 กับเด่น 7 ชุดเจาะชุดจับคู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแนวทางตัวเลขชุดวินก่อนนะครับ พร้อมกับสูตรคำนวณนะครับ ในงวดนี้นำมาวางให้พร้อมกับสูตรคำนวณนะครับ 15 งวดนะครับ หลุด 2 งวด แนวทางชุดวินชุดนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปหาแนวทางเลขวินกันเลยนะครับ หลักแสนบวกหลักหมื่นนะครับ5บวก5ได้0นะครับ เด่นตัวแรกคือเด่น0นะครับ หลักแสนบวกหลักหมื่น แล้วก็บวก3นะครับ บวก3ได้3เด่นตัวที่2คือ3นะครับ มาดูเด่นตัวที่3ที่4นะครับ เด่นตัวที่3ที่4นำหลักแสนบวกหลักพันนะครับ บวก2 5บวก9บวก2ได้16นะครับ นับเพิ่มไป1ได้6กับ7นะครับ สูตรที่2ได้6กับ7มาดูสูตรที่3นะครับ สูตรที่3หลักพันบวกหลัก10นะครับ9บวก4บวก2คงที่นะครับ9บวก4บวก2ได้เท่ากับ15นะครับ สูตรที่3ได้5กับ6นะครับ ได้เด่น5กับ6นำเด่นทั้ง3สูตรนะครับ มารวมเป็นชุดวินนะครับ3 0 6 7 5นะครับ สูตรที่2กับสูตรที่3นะครับ ชนกันที่เด่น6ในงวดนี้ได้ชุดวิน5ตัวนะครับ ได้3ได้0ได้6ได้7นำชุดวินทั้ง5ตัวนะครับ มาจับคู่กันเลยนะครับ ก็แล้วแต่งวดนะครับ บางงวดก็ได้4ตัวนะครับ ในงวดที่แล้วนะครับ ได้ตัวเลข4ตัวนะครับ ก็จะได้ตัวเลขน้อยคู่นะครับ ชนกันที่4กับ5นะครับ ในงวดนี้ชนกันที่เด่น6นะครับ ได้แนวทางตัวเลขมาแล้วนะครับ งวดที่ 16 ก็จะได้ตัวเลขมาที่ 30 36 37 35 06 07 08 67 65 75 นะครับ งวดที่ 16 งวดของวันจันทร์นะครับ ส่วนตัวเน้นในงวดนี้นะครับ ทั้งหมดชุดวินชุดนี้ได้มา 10 คู่นะครับ เน้นให้ที่ 36 37 นะครับ เน้นให้ 3 คู่นะครับ แนวทางในงวดของวันจันทร์นี้นะครับ 36 37 06 นะครับ 65 กับ 75 เป็นตัวรองนะครับ ชุดวางในงวดนี้ก็วางไปที่ 36 นะครับ 37 06 65 กับ 75 เป็นตัวรองนะครับ เน้นไปที่ 36 37 06 นะครับ ครับแนวทางในชุดวินในงวดนี้คัดมาให้เหลือ 5 คู่นะครับ ตัวที่เด่นๆก็มี 3 คู่นะครับ 36 37 แล้วก็ 06 นะครับ